สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง มาลัยเลือกคู่ ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
พวกเจ้าดูข้าให้ดีนะ ข้าจะโชว์ให้เห็นถึงความมันที่แท้จริง
คุณสัน คุณสันเอาจริงเหรอครับ ผมว่ามันอันตรายนะครับ
นั่นสิครับวางลงก่อนเถอะคุณสันคุณสัน ยังไม่ทันที่จะขาดคำเสียงระเบิดของบั้งไฟก็ดังสนั่นก่อนจะเกิดควันเขม่าไปทั่ว สภาพของท้าวสันติก็ดูไม่จืดหน้าตามองคล้ำเหมือนเอาถ่านมาทาก็ไม่ปานผมเผ่าชี้ฟูโดเดไม่รู้ทิศ เพราะความนึกสนุกอยากลองเล่นบั้งไฟเลยเป็นที่มาของระเบิดครั้งนี้ ท้าวสันติคือลูกชายคนเดียวของเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดในเมืองแถวนี้ทั้งยังมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่ต่างจากเทพเทวดาจำแลงลงมาอย่างไงอย่างนั้น ทั้งหล่อทั้งรวยสาวที่ไหนที่ได้พบเจอก็ต่างหลงไหลอยากได้ไปเคียงข้างแต่ท้าวสันตินั้นกลับไม่เคยพบเจอรักแท้เลยแม้แต่หนเดียว และโดยนิสัยที่เป็นคนทะเล่นจึงมักจะแอบหนีออกมาเที่ยวเล่นในหมู่บ้านใกล้เคียงเป็นประจำโดยมีลูกน้องคนสนิทสองคนที่ต้องคอยห้ามปรามเก็บกวาดสิ่งที่ท้าวสันติทำไว้ตลอด จนมาถึงวันนี้ที่ท้าวสันติมาเจอกับบั้งไฟ
เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้ล้างนะครับ
ใช้เวลาไม่นานคนสนิทก็กลับมาพร้อมกับขันใบหนึ่งเพราะหาน้ำไม่ได้จึงอาสาจะไปขอน้ำกับชาวบ้านที่หมู่บ้านไกลๆนี้มาให้
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวข้าไปเอง พวกเอ็งรออยู่ที่นี่นี่แหละ เดี๋ยวข้าไปขอน้ำจากชาวบ้านแถวๆนี้ ส่วนเรื่องวันนี้ อย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าข้ามาที่นี่ นี่คงเป็นทางรอดทางเดียวแล้วสินะ ขอให้วันนี้เป็นไปดังหวังด้วยเถอะ
ชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้นขณะที่มองดูสร้อยสุดาลูกสาวคนเล็กของบ้านกำลังยืนถือพวงมาลัยเอาไว้ในมือ สายตาของนางก็มองไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย บริเวณรอบๆก็เต็มไปด้วยชายหนุ่มมากหน้าหลากตา ด้านหลังก็มีสายตาของพ่อและแม่กดดันอยู่เป็นเชิงว่าให้เธอรีบๆเลือกคู่เสียที หลายวันก่อน ดวงชะตาของครอบครัวเจ้า มีเหตุเป็นต้องล่มจมพบเจอแต่ลางร้ายจะเกิดการสูญเสียครั้งใหญ่
พอจะมีทางแก้บ้างไหมล่ะพ่อหมอ
หากเจ้าอยากจะรอดพ้นวิกฤตนี้ก็รีบๆให้ลูกสาวคนสุดท้องมีคู่ครองโดยเร็ววัน เขาคนนั้น จะเป็นดังเทพบุตรที่มาช่วยครอบครัวพวกเจ้าให้อยู่รอดไปได้ โดยเจ้าต้องทำพิธีเสี่ยงมาลัยเท่านั้น เพราะสร้อยสุดาเป็นหญิงสาวที่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครทำให้เธอยังครองตัวเป็นโสดในขณะที่พี่สาวของเธอทั้งสองคนต่างก็แต่งงานออกเรือนมีคู่ครองกันแล้ว ซึ่งสามีของพี่สาวแต่ละคนก็มีหน้ามีตามีฐานะร่ำรวยพอตัวใครๆต่างก็เกรงขาม ยิ่งมีคำทักจากหมอดูเช่นนี้พ่อและแม่ต่างก็เร่งรีบอยากจะให้เธอออกเรือนโดยเร็ว
ตรงนั้นคนเยอะจัง เขามาทำอะไรกัน ก็ดี คงจะมีน้ำพอให้ขอสักหน่อย
ชายหนุ่มเก่าอาจอาจเดินไปหาฝูงชนก่อนจะยกมือขึ้นแล้วเอ่ยขอน้ำกับคนข้างหน้า แต่กลับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่สร้อยสุดาโยนมาลัยออกมาหวังเลือกคู่ ซึ่งมาลัยที่ลอยมากลับหยุดและตกลงบนมือของท้าวสันติพอดีกลายเป็นว่าท้าวสันติกลับเป็นผู้ได้มาลัยนั้นไป ท่ามกลางความตกใจและสายตาที่มองมาที่เขาอย่างรังเกียจ ด้วยความที่ผมฟูและตัวดำหน้าดำจากบังไฟ แต่ท้าวสันติก็หาได้สนใจสายตาเหล่านั้นเพราะตอนนี้เขาตกอยู่ในภวังค์ของสร้อยสุดาไปแล้ว
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ผู้เป็นบิดาแทบกระอักเลือดด้วยความอับอายเมื่อลูกสาวคนสุดท้องเลือกขอทานยาจกมาเป็นคู่เมื่อเห็นเป็นเหมือนคำทำนายของหมอดูว่าจะได้คนดีๆมีฐานะมากอบกู้วงตระกูล กลับเป็นขอทานไร้บ้านแตกต่างจากเขยใหญ่ทั้งสองราวฟ้ากับเหว
โถสร้อยสุดา นึกว่าจะหาได้ดีกว่านี้มาช่วยเชิดชูครอบครัว ที่ไหนได้กลับได้ขอทานจนๆมาแทน
ไม่สุงสิงกับใครหรือคบใครจนป่านนี้ก็เพื่อจะมาแต่งกับขอทานเนี่ยนะ เจ้านี่มันตัวซวยจริงๆ
พี่สาวทั้งสองต่างก็เย้ยหยันซ้ำเติมแก้วกัลยาและพิมมณีเป็นลูกสาวคนโตและคนกลาง พวกเธอต่างก็ออกเรือนไปกับเศรษฐีได้ดีกันทุกคน เว้นเสียแต่ตอนนี้หากแต่สร้อยสุดาก็ไม่ได้นึกรังเกียจในตัวของท้าวสันติแม้จะไม่ได้มีจิตใจนึกชอบแต่เพราะมาลัยได้เลือกชายคนนี้มาแล้วเธอก็ยอมรับในโชคชะตาและยึดมั่นในวาจาที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ทว่าท้าวสันติก็มิอาจทนฟังคำดูถูกนั้นได้จึงจะบอกความจริงออกไป ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นใคร
ถึงเขาจะเป็นเช่นไร เขาก็คือว่าที่สามีข้า ข้ารู้ว่าเขาสู้สามีพวกพี่ไม่ได้ แต่เขาคือคนที่ข้าเลือกแล้ว จะยากดีมีจน ข้าก็พร้อมที่จะอดทนทำงาน สร้างครอบครัวไปพร้อมๆกับเขา
แต่พอได้ยินที่หญิงสาวเอ่ยออกมาก็เกิดความประทับใจและตกหลุมรักในความเป็นคนดีมีสัจจะของนางสร้อยสุดา ท้าวสันติจึงเลือกที่จะเงียบเอาไว้เสียก่อน ทั้งคู่ได้ตกแต่งตามประเพณี หากแต่อนิจจาพ่อไม่ปลื้มกลับถูกเนรเทศให้ออกมาอยู่กระท่อมหลังเล็กๆท้ายเรือนใหญ่ของครอบครัว
เจ้าอยู่ได้เหรอสร้อยสุดา ข้าขอโทษนะที่เป็นต้นเหตุทำให้เจ้าต้องลำบากต้องโดนครหา
อย่าพูดอย่างนั้นเลย ข้าอยู่ได้ ข้าต่างหากที่ให้มาลัยกับเจ้า ทำให้เจ้าโดนดูถูก
ข้าสัญญาข้าจะเป็นคนดีจะไม่ทำให้เจ้าต้องลำบาก ข้าจะทำหน้าที่สามีให้ดีที่สุด
สร้อยสุดาไม่ได้ตอบอะไรออกไปเธอแค่ยิ้มตอบกลับไปเท่านั้น ไม่น่าเชื่อว่าชายขอทานคนนี้จะสุภาพและให้เกียรติเธอถึงเพียงนี้ทั้งที่เธอเป็นคนทำให้เขาเป็นที่จับตามองและโดนดูถูกสารพัด หลายวันผ่านไปช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมาสร้อยสุดากลับรู้สึกว่าบางทีเธออยู่กับชายขอทานตัวดำคนนี้รู้สึกสบายใจมากกว่าอยู่เรือนใหญ่ของครอบครัวโดยซ้ำเพราะท้าวสันติเป็นคนดีแม้จะอาศัยอยู่กระท่อมหลังเล็กๆสันติก็ไม่เคยทำให้เธอลำบากใจเลยสักครั้งประคบประหงมเธอราวกับไข่ในหิน
เดี๋ยวสิฝนเพิ่งหยุดตกตรงนี้มันยังเปียกๆอยู่
เจ้าทำอะไรน่ะ ข้านั่งได้ ไม่ต้องทำขนาดนี้หรอก
ช่วงเวลาย่ำค่ำฟ้าหลังฝนมักจะดีเสมอคงจะจริงแค่เพียงแคร่ไม้ไผ่เปียกหมาดๆจากฝนที่ตกเมื่อครู่สันติก็ใช้เสื้อผ้าของตัวเองเช็ดให้เธอได้นั่งสบายๆสร้อยสุดาแอบมองสันติแล้วยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวเพราะความดีของสันติที่คอยดูแลเธอทำให้เธอลืมไปแล้วว่าสันติเป็นแค่คนขอทานตัวดำๆคนหนึ่งที่บังเอิญได้มาลัยของเธอไป
ว้าย พวกวิปริตผิดธรรมชาติ นี่พวกแกมาถอดเสื้ออะไรกันที่หน้าบ้าน ไม่อายฟ้าอายดินบ้างหรือยังไง
ใช่ใช่ พวกแกเอารสนิยมแปลกประหลาดพวกนี้เข้าไปในกระท่อมเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า มันจะเสื่อมถึงวงตระกูล
เสียงคำพูดที่ดูถูกและเหยียดหยามของแก้วกัลยาและพิมมณีที่ท้าวสันติและสร้อยสุดาต้องได้ยินเป็นประจำในทุกๆวัน พี่สาวทั้งสองต่างก็ยังคงดูถูกและเย้ยหยันในทุกๆครั้งที่เดินผ่านหน้ากระท่อมแต่ทั้งท้าวสันติและสร้อยสุดาต่างก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดเสียว่าเป็นเพียงเสียงนกเสียงกา ทั้งสองยังคงใช้ชีวิตคู่กันสองคนในกระท่อมเรื่อยมา ท้าวสันติก็ยังคงปฏิบัติตัวดีดูแลสร้อยสุดามาโดยตลอด แม้แต่อาหารการกินสันติมักจะให้เธอได้กินอิ่มก่อนเสมอเขาถึงจะกินให้ตัวเองอิ่มตาม ทุกอย่างที่สันติทำให้เธอนั้นสร้างความประทับใจให้แก่หญิงสาวไม่น้อย
เดี๋ยววันนี้ข้าจะออกไปทำธุระสักหน่อย เจ้าอยากได้อะไรหรือเปล่า
ไม่มีจ้าระวังตัวดีๆด้วยนะอย่าไปนานนักล่ะฉันคิดถึง
เจ้านี่มันจริงๆเลย
ระหว่างทางเดินนั้นหญิงสาวก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยการใช้ชีวิตอยู่กับสันตินั้นเธอก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือลำบากใจอะไรเพราะสันติไม่เคยสร้างความรำคาญใจอะไรให้แก่เธอเลยกลับกันสันติกลับสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้เธอได้เสมอ
คุณสันออกมาแบบนี้ ไม่กลัวว่าคุณนายกลับไปแล้ว จะไม่เจอหรือครับ
ทำไงได้ล่ะหากข้าไม่กลับบ้านบ้างท่านพ่อก็ไล่ตะเพิดข้าออกจากกองมรดกกันพอดีแต่เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกข้าน่ะแนบเนียนอยู่แล้ว
คุณสันระวัง
เพราะมัวแต่เดินไปคุยไปไม่ทันได้ระวังตัวสันติก็เดินไปชนกับคนอื่นที่เดินสวนมา เมื่อสันติมองไปยังคนที่เขาเดินชนก็แทบหยุดหายใจ เพราะเขาคือสร้อยสุดา สันติตกใจจนตัวสั่นเพราะในตอนนี้ตนไม่ใช่สันติขอทานยาจกตัวดำแต่เป็นท้าวสันติที่กำลังออกมาเจรจาค้าขาย สีหน้าของสร้อยสุดานิ่งเงียบจนน่าใจหาย
สร้อยสุดา คือข้า คือ
ท่านรู้จักข้าหรือ
สิ้นคำนั้นสันติก็นึกขึ้นได้ว่าสร้อยสุดาคงไม่อาจจำเขาได้เพราะสันติสามีของเธอต้องเป็นผู้ชายตัวดำหน้าดำผมเผ่าไม่ได้สาง แต่ตอนนี้เขาคือท้าวสันติหน้าตาหล่อเหลาเอาการเนื้อตัวใบหน้าเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้าน เมื่อคิดได้ว่าตัวเขาเป็นสามีของหญิงสาวกับในตอนนี้ช่างต่างกันมากมายนัก จึงคิดอะไรออกอยากทดสอบลองใจหญิงสาว ท้าวสันติจึงแกล้งเล่นละครจีบเมียตัวเองอีกครั้งในนามท้าวสันติมิใช่ไอ้สัน
อ๋อ เจ้าไม่รู้จักข้าหรอก แต่ข้านะแอบมองเจ้ามานานแล้วนะ
ข้ามีสามีแล้ว ต้องขอโทษท่านด้วยที่เสียมารยาท
เอ่ยจบก็เตรียมเดินหนีไป หากแต่ท้าวสันติกลับเดินมาขวางเอาไว้ก่อนจะถูกปฏิเสธด้วยเสียงที่ดุขึ้นอีกทั้งสายตาที่มองมาก็ทำเอาขนลุกชูชันไม่น้อยหากจะเรียกความรู้สึกเช่นนี้ว่ากลัวเมียเขาก็คงไม่ปฏิเสธ
หลบไป ข้าบอกเจ้าไปแล้วว่าข้ามีสามีแล้ว อย่ามายุ่งกับข้า
โว้ใจเย็นๆสิ ทำตัวเป็นแม่เสือสาวสุดโหดไปได้
ท้าวสันติที่ยืนยิ้มกรุ้มกริ่มพึงพอใจในความหยิ่งยโสต่อชายอื่นเพราะความซื่อสัตย์ของสร้อยสุดาต่อสามีเช่นนี้แต่มันก็ทำให้เขาพอใจไม่น้อยจึงยอมถอยออกมาและจากไปแต่โดยดี
นี่นางสร้อย เอ็งรู้หรือเปล่าว่าคนที่เอ็งปฏิเสธไปเมื่อกี้เขาเป็นถึงลูกชายคนเดียวของเจ้าสัวคณินเชียวนะ เจ้าสัวคณินเขาเป็นถึงมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของหยาดนี้ เจ้าสัวน่ะเป็นเจ้าของกิจการขนส่งทางเรือที่ใหญ่ที่สุดมีท่าเรือเป็นของตัวเองชื่อว่าทันดอนเอ็กเพรสด้วยละ ใครๆก็อยากเป็นลูกสะใภ้ของเจ้าสัวกันทั้งนั้นเองนะโง่หรือเปล่าเกือบจะได้สบายอยู่แล้ว
เขาจะเป็นใคร ฉันไม่สนหรอกป้า ฉันมีสามีแล้ว แล้วเขาก็เป็นคนดี ผู้หญิงเรายังต้องการอะไรไปกว่าผู้ชายดีๆอีกหรอป้า
หากแต่ท้าวสันติไม่ยอมแพ้ง่ายๆซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นมาท้าวสันติก็จะกลับมาเป็นท้าวสันติทุกครั้งที่สร้อยสุดามาตลาด ทำทีกลับมาจีบเมียตัวเองเป็นการลองใจภรรยาตัวน้อยว่าหากมีหนุ่มรูปหล่อฐานะดีพร้อมดูแลนางจะเล่นด้วยหรือไม่ ซึ่งคล้อยหลังหญิงสาวไปแล้วทีไรท้าวสันติก็รีบปรีกลับกระท่อมทั้งยังไม่ลืมที่จะเอาถ่านมาทาหน้าทาตัวสังผมให้ยุ่งเหยิงกลับไปเป็นไอ้สันตามเดิมที่รอเมียสุดที่รักกลับบ้านอย่างใจจดใจจ่อ แต่หลายวันที่ผ่านมาสร้อยสุดายังคงปฏิเสธทุกครั้งที่ท้าวสันติเข้าหาอีกทั้งยังส่งสายตารำคาญใจไปให้สร้างความพึงพอใจให้เขาไม่น้อยเพราะยิ่งเธอเกลียดเขาในนามท้าวสันติมากแค่ไหน นั่นหมายความว่าเธอยิ่งซื่อสัตย์ต่อไอ้สันขอทานมากเท่านั้น
สร้อยสุดา เดี๋ยว รอก่อน
ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าอย่ามายุ่งกับข้า
กระทั่งท้าวสันติตัดสินใจจริงจังวันนี้สร้อยสุดาจะต้องเลือกว่าเธอจะซื่อสัตย์และทนลำบากกับไอ้คนขอทานตัวดำหรือจะเลือกท้าวสันติคนนี้ มีชีวิตที่สุขสบายสามารถให้เธอได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ
ใจอ่อนให้ข้าเถอะนะ แม้เจ้าจะมีสามีข้าก็ไม่คิดรังเกียจ หากเจ้าเลือกข้า ข้ายินดีจะมอบทุกสิ่งอย่างที่เจ้าต้องการ เจ้าจะมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้
เช่นนั้นแล้วข้าก็จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่าข้ามีสามีแล้ว และถึงสามีข้าจะยากจนลำบากแสนเข็ญแค่ไหน ข้าก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา ซื่อสัตย์ต่อเขาเพียงผู้เดียว เก็บความหวังดีของเจ้าเอาไว้เถอะ
เอ่ยจบหญิงสาวก็รีบกลับบ้านไปทันทีและคิดเอาไว้ว่าจะไม่มาที่ตลาดที่นี่อีกไม่เช่นนั้นเธอก็คงจะโดนตื้ออยู่แบบนี้ทุกวันแน่
ถ้าไม่จ่ายก็เตรียมตัวตายซะ
เมื่อหญิงสาวกลับมาในตอนที่จะเดินผ่านเรือนหลังใหญ่ไปกระท่อมก็เห็นว่ามีเจ้าหนี้มาทวงถึงบ้านเพราะการค้าขายของตระกูลล้มละลายเจ้าหนี้ตามมาทวงเงินและขู่เอาชีวิต เมื่อพ่อกับแม่จะขอยืมเงินจากลูกเขยใหญ่และเขยคนกลางกลับกลายเป็นว่าต้องตกใจยิ่งกว่าเดิมเรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะความจริงถูกเปิดเผยเมื่อเขยใหญ่ทั้งสองถูกโยนความรับผิดชอบให้ก็ยอมรับสารภาพว่าไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาและโกหกหลอกลวงครั้นจะขอเงินก็คงไม่มีให้
เอาเงินนี่ไปซะสิบกิโลคงพอนะ แล้วก็ไสหัวไป อย่ามายุ่งกับครอบครัวเมียฉันอีก
สันติในคราบไอ้ขอทานปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับตาชั่งและเงินจำนวนมากท่ามกลางความสงสัยของทุกคน ก่อนจะมองหน้าภรรยาสักพักแล้วส่งยิ้มให้ เมื่อสร้อยสุดาพยายามเค้นถามว่าไปเอาเงินมาจากไหนเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรออกไป กระทั่งเดินไปตักน้ำและนำมาล้างหน้าล้างเนื้อล้างตัวกลายมาเป็นท้าวสันติลูกชายเพียงคนเดียวของเจ้าสัวคณิน
นี่เจ้า ไอ้คนโรคจิตที่ตามจีบข้าที่ตลาด คือเจ้าหรอ
ใช่แล้วจ้ะ ข้าเอง
เฮ้ยนั่นมันลูกชายของเจ้าสัวคนนี้นี่วะ สวยแล้วพวกเรา
เหล่าเจ้าหนี้ที่เห็นว่าคนตรงหน้าเป็นท้าวสันติต่างก็รีบหอบเงินแล้วหนีไป เพราะไม่มีใครอยากจะมีเรื่องกับตระกูลของเขา และท่ามกลางความมึนงงและตกใจของทุกคนในครอบครัวบิดาของหญิงสาวก็พยายามจะเอ่ยคำขอโทษอีกทั้งพี่สาวทั้งสองต่างก็เข้ามาประจบประแจงเอ่ยคำขอโทษที่เคยดูหมิ่นและดูผิดไป แต่สันติก็หาได้ใส่ใจ รีบจูงมือคนรักออกมาและกลับกระท่อมพร้อมกัน
ปล่อยข้า
นี่เจ้าโกรธข้าหรือสร้อยสุดา
ทำไมเจ้าถึงปิดบังข้าเรื่องนี้ ทั้งยังแอบมาหลอกจีบข้า ทั้งที่รู้ว่าข้าเป็นใคร เจ้าทำไปทำไม
ชายหนุ่มเริ่มใจเสียไม่คิดว่าหญิงสาวจะโกรธถึงเพียงนี้ จึงพยายามอธิบายให้เธอฟังว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกลวงหญิงสาวเลยเพียงแค่ตนเองต้องการจะทดสอบว่าหญิงงามที่ตนหลงรักคนนี้จะเป็นคนที่มอบรักแท้ให้กับเขาได้หรือไม่
อย่าโกรธข้าเลยนะ ข้ารู้ว่าเจ้าก็รู้สึกไม่ต่างจากข้า อย่าผลักไสข้าไปไหนอีกเลยนะ ข้าขอโทษ
หญิงสาวไม่ได้ตอบอะไร เธอนิ่งคิดกับตัวเองสักพัก ระหว่างนั้นเองชายหนุ่มก็แอบสวมกอดแม้ว่าหญิงสาวจะโวยวายแต่ก็ไม่ได้ผลักไสเขาไปไหน
ข้าขอโทษนะที่โกหกเจ้าแต่ข้าสัญญาว่าจากนี้ไปข้าจะบอกความจริงเจ้าทุกอย่างเชื่อใจข้าได้ไหมข้ารักเจ้านะสร้อยสุดา
จริงๆข้าไม่ได้โกรธเจ้าหรอกนะ ข้าแค่ตกใจและสับสน แต่ถ้าเจ้ารับปาก ข้าก็จะเชื่อใจเจ้า ข้าเอง ข้าก็รักเจ้าสันติ
น่ารักจังเลยแม่เสือสาวของพี่
สุดท้ายทั้งคู่ก็สามารถปรับความเข้าใจกันในที่สุด ท้าวสันติจึงพาสร้อยสุดากลับไปอยู่เรือนใหญ่ของตนและใช้ชีวิตคู่อย่างสุขสบาย ส่วนครอบครัวของสร้อยสุดาก็ปรับเปลี่ยนมุมมองที่เคยมองคนแค่ภายนอกตั้งใจพากันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่องมาลัยเลือกคู่ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ